สวัสดีค่ะทุกคน เราฝนจากช่อง Rainy Day นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสีอะคริลิก marker แบรนด์ Enmy นะคะ มีทั้งหมด 80 สีนะ ดูค่ะ นี่จะเป็นในกล่องที่เขาเรียงมาให้เลยนะ สีสวยมากค่ะ สีก็จะเป็นโทนพาสเทลพาสเทลเลยนะ นี่สวยมาก 80 สีก็ไม่รู้ว่าจะใช้หมดไหมนะคะ วันนี้เราก็จะมาลองวาดให้ดูนะคะว่าสีของเขาจะสดไหมจะสวยไหม วาดออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง ก็หัวที่เราเลือกมานะคะ จะมี2หัวนะ หัวแรกก็จะเป็นเนี่ยค่ะ หัวเล็กๆ ก็จะแข็งๆหน่อยนะ เอาไว้ตัดเส้นอะไรได้ อีกอันนึงก็จะเป็นหัวบลัชที่อ่อนๆ เอาไว้ปาดเส้นนะคะ เอ้ย เอาไว้ปาดสี สีของเขาก็จะมีความสดนะคะ แต่ว่าตอนที่เราปาดลงไปบนกระดาษนะคะ ก็จะเสียงมันก็จะสักๆหน่อยนะคะ เพราะว่ากระดาษมันเป็นกระดาษขุยๆนะคะ แล้วก็แกรมของกระดาษแค่ 80 แกรมเองนะคะ สังเกตจากฝั่งซ้ายมือนะคะ ภาพที่เราวาดไว้ครั้งก่อนเหมือนมันจะทะลุนะคะ เรารู้สึกว่าถ้ากระดาษมันแกรมมากขึ้น มันอาจจะไม่เห็นชัดขนาดนี้นะคะ แต่สำหรับเราเราเป็นมือใหม่นะคะ ในการใช้สีอะคริลิกก็รู้สึกชอบนะคะ พอใจมากค่ะ ก็เราได้มาในราคาแค่ 300 กว่าบาทนะคะ 84 ถือว่าโอเคเลยนะคะ ถ้าทุกคนอยากจะระบายสีทับนะคะ เราแนะนำว่าต้องรอให้สีแห้งก่อนนะ แต่ว่าสีมันแห้งง่ายอยู่นะคะ โอเคเลย ระบายออกมาสวยมากเลยค่ะ สีสดมาก ก็ภาพนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะคะ แต่ไม่รู้ดอกอะไรนะ เราก็จะวาดไปเรื่อยๆเลยนะคะ สังเกตจากการที่เราระบายสีฟ้าจางๆทับนะคะ มันก็ไม่ได้ว่าผสมสีได้เลิศขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าก็ยังมีความเห็นสีอีกสีหนึ่งชัดอยู่นะคะ ซึ่งโอเคเลยนะทุกคน ถ้าใครเป็นมือใหม่เรารู้สึกว่าแบรนด์นี้โอเคเลยนะคะ ก็แต่ว่าก็มีแบรนด์สีอะคริลิกเยอะเลยนะ ทุกคนลองไปหาดู นี่เสร็จแล้วนะคะ ดอกไม้ของเราสวยไหม น่ารักไหมคะ เราชอบมากเลยค่ะ สนุกมากๆ ทุกคนลองกันดูนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นอันที่เราลองครั้งก่อนนะคะ นี่แล้วก็อันนี้คลิปแนะนำตัว ทุกคนได้ดูไหม แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันยังขาดอะไรไปนิดนึงนะคะ เราก็จะเลยเติมสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ากระตุ๋ยนะคะ ซึ่งทุกคนดูสีแห้งแล้วนะคะ แต่พอเอาสีเหลืองลงไปก็ยังไม่ได้ว่าทาทับแล้วมันเป็นสีที่ชัดเจนขนาดนั้น ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะกระดาษด้วยไหม เพราะกระดาษมันเป็นขุยๆ เรารู้สึกว่ามันซึมเข้าเนื้อเลย เดี๋ยวรอบหน้าถ้าเล่มนี้ใช้หมดเราจะลองเปลี่ยนกระดาษค่ะ นี่เลยเสร็จแล้ว เอามาเรียงวางอย่างนี้สวยมากค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่รับชม